สวัสดีครับ พี่น้องมื้อนี้พามาเบิ่งอ่าการให้น้ำของข้าวบาร์เลย์นะครับ อยู่ประเทศอิสราเอลครับ นี่แหละครับ อยู่เมืองไทยก็น่าจะมีนะครับ ผมก็เคยเห็นอยู่ครับ ไกลครับ ประมาณสักสองร้อยกว่าเมตรมั้งครับ ความยาวนี่ ขับเคลื่อนด้วยกำลังมอเตอร์ครับ ระบบไฟ เอ ซี ครับ พื้นที่นี่ผมแนมเบิ่งน่าสิเกือบร้อยไร่ครับ การให้น้ำของประเทศอิสราเอลเนาะ เป็นไร่ข้าวบาร์เลย์ครับ อ่า ระบบหัวสปริงเกอร์ครับ ข้างบนจะเป็นท่อน้ำเนาะครับเนาะ ตลอดทั้งแนวเลยอะครับ อ่า ระบบของเขานี่เป็นระบบ จี พี เอส ครับ มีคน อ่า control ครับ ตั้งเวลาก็ได้ครับ ว่าจะให้ทำงานจักโมงฮอดจักโมงครับ แนมไกลๆอยู่จะเป็นถัง น่าจะเป็นถังผสมยาครับ อาจจะมีการให้ยาไปในโตนำครับ ผมบ่ได้มีโอกาสเนาะ ตอนที่มันทำงานครับ เพราะว่าบ่ บ่ บ่ได้เห็นจักเทื่อครับ เพราะว่ามันคนละนายจ้างเนาะครับเนาะ คันมีโอกาสก็สิได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่เนาะครับ อยากให้พี่น้องทางบ้านเราได้เห็นครับว่าการเฮ็ดเกษตรของอิสราเอลนี่ อ่า เป็นแบบใดครับ เพื่อจะได้ไปประยุกต์ใช้อยู่บ้านเราอะครับพี่น้อง โอ้ ผมว่าบ่ต่ำกว่าร้อยไร่ครับพื้นที่หม้องนี้ ไร่ข้าวบาร์เลย์ เขาใช้เทคโนโลยีเข้ามาทำการเกษตรนำครับ ประเทศอิสราเอล แต่ว่าถามว่าต้นทุนสูงบ่ ผมว่าน่าจะสูงครับ สุดท้ายแล้วครับพี่น้อง จั่งใดก็ฝากแชร์คลิปแหน่เด้อครับ แชร์ให้คนทางบ้านเราได้เห็นครับว่าการเฮ็ดเกษตรของอิสราเอลมันเป็นจั่งใดครับ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อครับ ที่รับชมคลิปครับ สวัสดีครับ